พระเครื่องเนี่ยมันเป็นแค่วัตถุ เราอย่าไป อะไรมากอย่าไปยึดมั่นถือมั่นให้ของวันนี้นะมันขึ้นอยู่ที่ใจเรา พระเครื่องเนี่ยมันเป็นแค่วัตถุ แต่วัตถุเนี่ยมันมันก็มีฤทธิ์นะมันเป็นวัตถุของครูบาอาจารย์ต่างๆมารวมกันเอามาทำ แต่ก็อย่าไปยึดมั่น ถือมั่น แต่ให้เป็นนุสติ พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเป็นที่ระลึก ว่าเรามีพระพุทธศาสนา มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ระลึกได้ เราก็ได้เอามาประพฤติปฏิบัติ ประกอบคุณงามความดี ทำสิ่งที่ดีประกอบด้วยธรรม ต่างๆเราอย่าไป อะไรมากที่ออกวัตถุมงคลนี่เราไม่ได้ว่า อะไรเพื่อที่จะให้ญาติโยมเป็นของขวัญ ของขวัญที่ให้ญาติโยมที่มาร่วมกันสร้างเจดีย์จะมากจะน้อยนะเพื่อทำเป็นนุสติ อนุสติให้เราระลึกได้ว่าเออครั้งหนึ่งเราได้สร้างเจดีย์เนาะ ครั้งหนึ่งเราได้ได้มาหาครูบาอาจารย์ นะเอาเป็นที่ระลึกเป็นของขวัญชีวิต นะเพื่อให้เรา ระลึกนึกถึงคุณพระคุณเจ้า นะเราก็จะได้มีความสุข ให้ของวันนี้นะมันขึ้นอยู่ที่ใจเรา นะขอให้เป็นพระพุทธศาสนาเป็นพระพุทธนะ เป็นนุสติมันไม่มีเก๊ไม่ปลอมนะแต่คนเราจะยึดว่าเป็นนุสติหรือเปล่า นุสติความระลึกได้